เช้าเช้าในตลาดข้างทาง พิมพ์ขายกุ้งเสียบไม้ย่างมันกุ้ง แล้วก็ตะโกนเรียกลูกค้า กุ้งเสียบไม้มันกุ้งร้อนๆราดน้ำจิ้มซีฟู้ดของพิมพ์เองนะคะ เผ็ดจี๊ดจ๊าดโดนใจแน่นอนค่ะ แล้วบาสกับบูมสองพ่อลูกขับรถส่งอาหาร พอบูมลูกชายเห็นก็รีบพูดขึ้นมา พ่อกลิ่นกุ้งมันหอมมากเลยอะผมหิวจัง พ่อบาสได้ยินแบบนั้นลูบหัวลูกเบาๆแล้วตอบกลับพ่อก็หิวลูก แต่เราเหลือเงินแค่100 เดียวไหนจะต้องเอาไปเติมน้ำมันอีกนะ อดทนอีกนิดนะลูก เดี๋ยวพ่อขับรถได้เงินแล้วพ่อจะซื้อให้กิน พอได้ยินแบบนั้นบูมตอบเสียงเบาๆ ครับ ผมเข้าใจพ่อครับ ผมจะอดทน บูมบอกว่าเข้าใจพ่อแต่มองกุ้งด้วยสายตาที่หิวโหย พอพิมพ์เห็นแบบนั้นได้แต่มองแต่ก็ไม่พูดอะไรต่อ แล้วพ่อบาสกับบูมก็มานั่งพักที่ใต้ต้นไม้ คนเป็นพ่อก็รีบพูดกับลูกชาย ถ้ารอบนี้มีคนให้ทิปพ่อ พ่อจะพาบูมไปกินหมูกระทะเลย ดีไหมลูก บูมได้ยินแบบนั้นฝืนยิ้มแล้วตอบกลับได้ครับพ่อ แต่แค่กุ้งไม้เดียวก็ได้ ผมไม่ได้อยากกินเยอะๆ ผมแค่อยากกินเหมือนคนอื่นบ้างก็แค่นั้น เพราะว่ากุ้งย่างนะมันดูน่ากินมากเลยนะคะพ่อ พอคนเป็นพ่อได้ยินแบบนั้นกลั้นน้ำตาแล้วก็พูดกับลูก พ่อขอโทษนะบูม พ่อคงยังสู้ไม่พอ แต่พ่อจะไม่ยอมแพ้ และเราก็จะผ่านมันไปให้ได้ลูก แล้วคนเป็นพ่อมองหน้าจอมือถือไม่มีออเดอร์ขึ้นเลย แล้วสองพ่อลูกก็กำลังขับรถออกไป แต่ทันใดนั้นพิมพ์รีบตะโกนเข้ามา เดี๋ยวก่อนค่ะ แล้วพ่อบาสก็หันมา ครับ คุณมีอะไรหรือเปล่า แล้วพิมพ์ก็ถือกุ้งย่างมาให้ เมื่อกี้เห็นน้องมองกุ้งย่างตาไม่กระพริบเลย คุณเอากุ้งย่างไม้นี้ให้น้องเขากินนะคะ ฉันให้ พ่อบาสได้ยินแบบนั้นตกใจนิดๆและตอบกลับโอ้ไม่เป็นไรครับ ผมเกรงใจ และเราก็ไม่มีเงินพอที่จะจ่ายด้วยครับ แล้วพิมพ์ก็รีบตอบกลับ ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่กุ้งไม้เดียวเอง และมันก็ไม่ได้แพงไปกว่าความหิวของเด็กคนนึงหรอก ฉันไม่ได้ให้เพราะสงสารนะ แต่ฉันตั้งใจที่จะให้ ฉันก็เคยเป็นแบบนี้มาก่อนพ่อบาสได้ยินแบบนั้นน้ำตาซึมและรีบตอบกลับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณคุณจริงๆ